ดรามาเวทีมิสไชน่าปัตตานีเดือดนายกเทศมนตรีผู้จัดงาน ขอโทษดรามาเวทีมิสไชน่าปัตตานีเดือดพิธีกรชื่อดังแจงเหตุซัดกันนัวลั่นโดนต่อยก่อนพร้อมขอโทษด้านนายกเทศมนตรีตั้งกรรมการสอบ จากกรณีทะเลาะวิวาทที่เกิดขึ้นภายในงานประกวดมิสไชน่า 2567 วันแห่งความรักของครอบครัวที่ลานศิลปวัฒนธรรมอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีจนเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างแพร่หลายนั้น ล่าสุดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 67 นายปัญญาเทพเฉลิมนักสันทนาการชำนาญการเทศบาลเมืองปัตตานีและเป็นพิธีกรชื่อดังให้สัมภาษณ์ว่าต้องขอโทษและเสียใจต่อพี่น้องประชาชนชาวปัตตานีสำหรับเหตุการณ์ทั้งหมด ที่จริงอาจจะเป็นการเข้าใจผิดจริงๆแล้วตนเองไม่ใช่เป็นคู่กรณีกับสาวประเภท2ดังภาพตนเป็นพิธีกรและเป็นผู้ดูแลงานที่ทางเทศบาลได้มอบหมายมาทำหน้าที่พิธีกรตั้งแต่ช่วงเย็นแล้วและช่วงเกิดเหตุคือช่วงประกวดมิสไชน่าซึ่งมีการส่องไฟสปอตไลท์ขึ้นมาบนเวทีทำให้ตนตาพร่ามองไม่เห็นเอกสารที่ต้องบรรยายบนเวทีจนต้องยุติการพูดและเดินไปหลังเวทีชั่วคราว หลังจากนั้นก็ทำหน้าที่พิธีกรจนจบระหว่างที่ทางเจ้าหน้าที่ได้เก็บของอยู่ก็มีไฟส่องขึ้นมาอีก ก็มีการตักเตือนจนมีปากเสียงเกิดขึ้นจากนั้นก็ชุลมุนวุ่นวายตนในฐานะผู้ใหญ่ได้ลงเข้าไปห้ามปรามแล้วก็เกิดเหตุชุลมุนวายตัวเองเข้าไปห้ามระหว่างที่กำลังเกิดเหตุโดนต่อยและโดนดึงผมจึงต้องป้องกันตัวเองต่อยเข้าไป2 ครั้งที่น้องผู้ชายตัวใหญ่สวมเสื้อสีขาว ส่วนน้องสาวประเภท2ที่เจ็บตัวนั้นตนไม่ทราบจริงๆที่ตนต่อยผู้ชายคนนั้นเพราะเขาดึงผมตนก็ต้องปกป้องศักดิ์ศรีต้องขอโทษผู้เสียหายที่วันนั้นควบคุมเหตุการณ์ไม่ได้ทั้งหมด ส่วนตนก็ได้ไปลงบันทึกประจำวันเรียบร้อยแล้วพร้อมกับรายงานทางเทศบาลส่วนทางด้านคดีก็พร้อมจะชี้แจงข้อมูลทุกอย่าง ด้านนายนิอนุวาสุไลมานนายกเทศมนตรีเมืองปัตตานีให้สัมภาษณ์ว่าต้องขอโทษผู้ที่เกี่ยวข้องขอโทษสังคมเพราะเป็นสิ่งที่ไม่น่าเกิดขึ้นวันนั้นตนไปดูความเรียบร้อยหน้างานได้สักระยะแล้วก็ออกจากงานไปก่อนมาทราบข่าวตอนเช้าก็ตกใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ตรงกับวัตถุประสงค์ของการจัดงาน เมื่อเกิดปัญหาตนไม่ได้นิ่งนอนใจเป็นผู้บังคับบัญชาต้องดูข้อเท็จจริงต้องเดินตามระบบกฎหมายถ้าไม่สามารถสร้างความยุติธรรมได้จะเกิดความแตกแยกโดยตนได้เรียกนิติกรมาประชุมแล้วเพราะเป็นเรื่องกระท้วงกว้างต้องตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายหากผิดวินัยก็ต้องไปตามผิด ส่วนผลคดีก็ว่าไปตามกฎหมายตอนนี้ปัญหาไฟลามทุ่งของสังคมไปแล้วกรณีดังกล่าวเป็นเคสตัวอย่างเราไม่นิ่งนอนใจให้ทุกคนติดตามข้อเท็จจริงยึดหลักระเบียบและกฎหมายเพื่อความเป็นธรรม